มันเหมือนกับตะกอนที่สะสมอยู่ในจิตใจของเราหนาขึ้นทุกทีหนาขึ้นทุกที ปีใหม่เนี่ยนะเป็นโอกาสดีที่เราจะ ชำระ
เราเป็นมนุษย์เราก็ควรจะรู้ความหมายของมนุษย์ รู้ว่ามนุษย์เนี่ยมีศักยภาพแค่ไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องจิตใจ เรื่องเป้าหมายปลายทางของชีวิต เมื่อเรารู้ว่าอะไรเป็นอะไร แล้วเราตื่นลุกขึ้นมา ว่าโอเค ฉันรู้แล้ว ฉันตื่นแล้ว ฉันไม่หลับ ฉันไม่สับสน แล้วฉันก็มุ่งมั่น ทำตามสิ่งที่ฉันรู้ให้ถูกต้อง นั่นคืออาการตื่นรู้
New Heart New World นะครับก็คือหัวใจใหม่โลกใหม่นะครับเรามีคำภาษาไทยของมันเหมือนกันก็คือโลกเปลี่ยนไปเมื่อใจเปลี่ยนแปลง นะครับแปลว่า ทุกวันนี้เนี่ยหลายคนอาจจะอยากเปลี่ยนโลกอาจจะอยากทำให้โลกมันดีขึ้นจริงๆเนี่ยมันต้องเริ่มจากตัวของเราก่อนจากที่ใจก่อนถ้าใจเปลี่ยนเนี่ยมันจะช่วยให้ตาของเราหัวใจของเราที่รู้สึกต่อโลกเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปได้
คอนเทนต์ใน New Heart New World เกี่ยวกับเรื่องการสัมภาษณ์คนทั้งหมด 22 คน แล้วก็พูดคุยกับเขาเรื่องชีวิตที่ผ่านมาของเขา เรื่องประสบการณ์ที่เขาได้เรียนรู้จากการผ่านทุกข์ผ่านสุข ซึ่งแต่ละคนทั้ง 22 คนก็จะมาจากหลากหลายสาขาอาชีพ อายุต่างกันแล้วก็ต่างสถานะกัน และในเล่มนอกจากว่ามีบทสัมภาษณ์ 22 คนแล้วก็จะมีภาพประกอบ 22 ภาพ ซึ่งตีความหมายจาก นักวาดภาพประกอบ จากกราฟฟิตี้ จากนักเขียนการ์ตูนต่างๆ ให้กลายเป็นภาพในมุมมองของการตื่นรู้ในแต่ละคน
พี่ใช้ชื่องานว่าหลับตาตื่นนะครับ การตื่นนี่จริงๆมันไม่ต้องตื่นแบบตื่นแบบลืมตาก็ได้นะ ถ้าเราอยู่เฉยๆนิ่งๆแบบว่าไม่รับข่าวสารกลับมาอยู่กับตัวเองกับมีสติลองหยุดคิดพิจารณาทุกอย่างด้วยสติปัญญาประสบการณ์ มันก็เป็นการตื่นอย่างหนึ่งแต่ว่าตื่นจากภายในอะไรเงี้ยครับ
ชื่องานคือพิธีการล้างใจ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นของชนเผ่า ของโบราณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขาจะมีความเชื่อว่า ธรรมชาติคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เราก็ทำเหมือนกับว่าเราได้แรงบันดาลใจมาจากตรงเนี้ย เป็นพิธีกรรมหนึ่งที่มนุษย์เนี่ยเอาหัวใจของเราเนี่ยมาล้างให้สะอาด แล้วก็ถ่ายทอดออกมา โดยการใช้เทคนิคภาพพิมพ์ซิลสกรีน เพราะว่ามันคือการที่เราสามารถทำซ้ำได้ มันเหมือนการภาวนาที่เราภาวนาซ้ำๆ เกิดสมาธิ ภายในจิตใจของเราเอง
รู้ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความรู้ครับ แต่หมายถึงสิ่งที่เราควรที่จะรู้ แล้วก็ สิ่งที่เราควรจะทำความเข้าใจมัน แล้วตระหนักมัน แล้วก็ถึงจะประจักษ์กับมัน ภาพของผมมันจะเกี่ยวกับตัวอักษรอะไรเงี้ยครับ มันก็จะ ปะปนกันไป แต่ว่าคนต้องเข้าไปหามัน ว่ามันอ่านว่าอะไรหรืออะไรเงี้ยครับ
ก็ผลงานนี่ชื่อใจลอยอะค่ะ คือการที่เราจะมองเห็นอะไรหรือการที่เราจะคิดถึงสิ่งรอบตัวเรายังไงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ความนึกคิดของเราขึ้นอยู่กับใจของเราก็เลยคิดว่าถ้าเราทำใจเราให้เบาเนี่ย พร้อมที่จะรับรู้เรื่องต่างๆแล้วก็คิดว่าโดยที่ไม่ใช้ตัวเองเป็นศูนย์กลางเนี่ยเราก็อาจจะเข้าใจสิ่งต่างๆมากขึ้นแล้วเราก็อาจจะมีความสุขกับ สิ่งต่างๆรอบตัวเราได้ง่ายขึ้นมากกว่าการที่เราจะมานั่ง เอาทุกอย่างเก็บมาคิดอยู่ในใจของเราคนเดียวอย่างเงี้ย
รู้ในที่นี้ผมคงไปคิดถึงว่ารู้สึกตัว รู้สึกตัวว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นแล้วทีนี้ผมเรียนในสาขา information graphic อะไรเงี้ยฮะก็เลยทำเป็นแผนที่ในเรื่องจิตใจว่าเนี่ยเหมือนเป็นที่ในจิตใจที่เราสามารถไปเยี่ยมได้พอเราไปถึงตรงนั้นแล้วมันก็จะเห็นภาพโดยรวม เหมือนอยู่บนยอดเขาแล้วเห็นภาพโดยรวมแล้วจะเห็นอะไรทุกอย่างหลายๆอย่างเนี่ยมันก็จะมีความ เข้าใจอะไรขึ้นมาเอง
ชื่อภาพวนกลมมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตที่มันก็วนมาหลายกลมละ เช่นกลมเด็กก็ จะคิดวนอยู่แต่เรื่องของเล่นเรื่องโรงเรียน พอวนๆสักพักมันก็ได้สมดุลมันแล้วมันก็จะปล่อยได้ เช่นตอนนี้เราก็ไม่ต้องคิดเรื่องของเล่นตอนเด็กแล้ว เราก็เริ่มเข้าใจว่ามันง่ายทีเดียวอ่ะชีวิตอ่ะก็แค่วนๆอ่ะ
การตื่นรู้ ตื่นแต่เนิ่นๆเนี่ยสำคัญมากนะครับที่จะต้องรีบรู้นะครับแล้วก็ตื่นขึ้นมาอย่าหลับต่อไปเป็นมนุษย์ทีอย่าให้เสียทีเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วไม่รู้เลยว่าเป็นมนุษย์เป็นไปทำไม รอวันตายเหรอ
ทางเข้าถึงการเข้าใจความหมายของชีวิตอะมันมีหลายทาง 22 คนนี้ก็เป็นแค่ 22 ทางอะซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีอีกเยอะอะมีแบบ มี 50 ทาง มี1,000 ทางก็แล้วแต่ว่าใครจะเลือกไปทางไหนอย่างที่ชอบแล้วกัน
เราอยากให้สื่อทั้งหมดทั้งหนังสือทั้งคลิปทุกอย่างออกไปเนี่ยเป็นเหมือนสะพานต่อยอดให้ทุกคนมาร่วมกันคุยเรื่องมาศึกษาแลกเปลี่ยน แล้วก็ถ้าเห็นว่าเรื่องนี้มันดีมันเป็นหัวใจใหม่เปลี่ยนโลกใบนี้ได้จริงเนี่ยอยากให้ช่วยกันแชร์ออกไปให้คนเยอะๆช่วยกันคนละนิดผมว่าโลกใบใหม่มันสร้างได้ด้วยหัวใจใหม่ๆของคนทุกคนนะครับ